สวัสดีค่ะหมู่เจ้าสู่ผู้สู่คน มื้อนี้โดยสารมากับเฮลิคอปเตอร์ค่ะ เดี๋ยวสิโรยตัวลงมานะคะ จากความสูง 900 ฟีตพู้นเด้อจ้าหมู่เจ้า <laughs> มื้อนี้ได้รับคำสั่งจากพระบิดาให้มางานเลี้ยงค่ะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายคือเก่านั่นล่ะค่ะหมู่เจ้า โอ้ยเนาะ งึดหลาย <laughs> เลี้ยงงัวซื่อๆก็ขี่ฮอมาพู้นบ่ว่าซั่น ห้วย อย่าดูถูกเด้อค่ะ เฮาก็ลูกพญานาหมื่นคือกันเด้อพี่ผินพี่แย้ม สิบ่มื่นจั่งใดเนาะ นาเป็นดินเหนียวค่ะ พอถืกฝนลงมานี่ หูย รวยหลายรวยหลายเลยค่ะ คันผู้ใดเคยเห็นคลิปที่เฮาลงตั้งแต่แรกๆเนี่ย จะเห็นเลยค่ะว่าทางนี่สิเละมากๆ เละฮ้ายกว่าตอนสมัยไปค่ายอาสาเอาขนมไปแจกเด็กน้อยเทิงดอยอีกเด้อค่ะ มันเละคักเละแน่อีหลี เว้าแล้วก็วอนไปถึง อบต. อบจ. กพอ. สรน. แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้ก็อยู่ใต้ต้นบักหุ่งคือเก่าคือเดิมนั่นล่ะค่ะ บักหุ่งก็สุกหลายแล้วนะคะ หลายคนก็มาเอาไปกินแหน่อยู่ดอก แต่ว่าส่วนหลายเนี่ยจะโยดถิ่มลงพื้นนี่ล่ะค่ะ ให้งัวให้ไก่กิน บางส่วนก็โยนลงสาให้ปลาให้หอยกินนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เว้าเรื่องสาค่ะ ต้นปีที่แล้วนะคะ ซื้อลูกปลาพันธุ์ปลามาปล่อยหลายอยู่เด้อค่ะ ซื้อปลาแซลมอนมาลงนี่ประมาณ 100,000 โต ซื้อกุ้งล็อบสเตอร์ กุ้งมังกร แล้วก็ปูอลาสก้ามาปล่อยอย่างละ 40,000 โตค่ะ ป่านนี้คือสิใหญ่แล้วเนาะพี่น้อง เว้าแล้วก็ไปเอามาป่นดีบ่คะ <laughs> เอาขึ้นมาป่นสู่พี่สู่น้องกินกันนะ เป็นจั่งใดน้อ บางคนบอกว่า โอ้ย อย่าเว้าคักเว้าแน่ อย่าเพ้อเจ้อหลายว่าซั่น <laughs> กะด้อกะเดี้ยเนาะ โอ้ย ก็โปรดอย่าถือสาคำเว้าเพ้อฝันของคนอยากเป็นแม่ลูกอ่อนเลยค่ะพี่น้อง เฮาก็แค่คนว่างๆคนหนึ่งที่เซาเฮ็ดงานประจำมา แล้วก็อยากมาค้นหาความหมายของชีวิตด้วยการเฮ็ดสิ่งต่างๆที่อยากเฮ็ดนั่นล่ะค่ะ เฮามักปลูกผักปลูกหญ้าปลูกต้นไม้นะคะ มักเลี้ยงสัตว์ เฮ็ดกับข้าว ร้องเพลง ถ่ายคลิป มักเที่ยว มักเลาะหากินจั่งซั้นล่ะค่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ โลกนี้มันกว้างใหญ่ซะเหลือเกินค่ะ ผู้คนร้อยพ่อพันแม่ยากแท้หยั่งถึงเด้พี่น้อง บางคนแสนดี บางคนโหดร้าย บางคนเห็นแก่โตเอารัดเอาเปรียบ แก่งแย่งแข่งขัน บางคนไร้เหตุผล บ่แปลกค่ะที่หลายๆคนรวมถึงเฮาสิสร้างโลกอีกใบไว้เทิงโซเชียล เพื่อให้เป็นพื้นที่แห่งความสุขความสบายใจ ถึงแม้ว่าสิฮู้ว่ามันเป็นแค่โลกเสมือนจริง บ่แม่นความจริงก็ซ่าง อาจมองแค่ว่าเป็นเรื่องฉาบฉวยหรือความสุขเพียงแค่ชั่วครู่ แต่มันก็เป็นสิ่งที่เฮ็ดให้เฮามีความสุขนะ เพราะว่าเฮาสร้างขึ้นเอง ปั้นเอง แต่งเอง บรรยายเอง ตามเจตคติของแต่ละบุคคลนะพี่น้อง เฮาทุกคนต่างรู้กันดีค่ะว่าเทิงโลกออนไลน์เนี่ยเต็มไปด้วยคอนเทนต์ มันก็มีทั้งเรื่องจริงอีหลี แล้วก็เรื่องจริงที่ผสมจินตนาการของผู้ถ่ายทอดนั่นล่ะค่ะ ถ้าเฮาแยกแยะได้ เฮาก็บ่มีปัญหาหยังนะคะ เสพคอนเทนต์เพื่อความสุข ความสบายตาสบายใจ อย่าคิดหลายเนาะค่ะเนาะพี่น้อง หลายๆท่านหลายๆคนนะคะ เฮ็ดคอนเทนต์เป็นตาเบิ่ง เป็นตาเบิ่งค่ะ เฮ็ดแนวกินก็เป็นตาแซ่บ ถ่ายบรรยากาศ ถ่ายธรรมชาติจั่งซี้ก็งามค่ะ ถ่ายเป็นคลิปตลกจั่งซี้เพิ่นก็เฮ็ดดีดีค่ะ บางคนเล่นกันทั้งครอบครัวนะคะ พ่อแม่ลูกมีคุณยายมาถ่ายนำ
กินอยู่นี่แหละ
บางคนก็เฮ็ดคลิปให้ความรู้หมู่ค่ะ ความรู้เรื่องสุขภาพร่างกาย ความรู้เรื่องการเฮ็ดคอนเทนต์ ความรู้เรื่องโซเชียลต่างๆ ก็เป็นตาเบิ่งของเพิ่นเด้ล่ะค่ะพี่น้อง เฮาก็มักเบิ่งอยู่ค่ะ วิธีคลายเครียดจากงานของเฮานะคะ นอกจากจะมานาเบิ่งงัวเบิ่งควายซอยตาแล้วนี่ ก็คือการเบิ่งคอนเทนต์ของพี่น้องสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะค่ะ มันก็ปลดทุกข์คลายเครียดได้ดีมากๆ เลยนะคะ บางอันเบิ่งแล้วก็ให้ข้อคิดให้แนวคิดดีค่ะ บางอันก็ให้ไอเดียดีๆ กับเฮานะคะ เพื่อให้เฮาเอาไปต่อยอดเอาไปเฮ็ดต่อนะคะ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ร่วมกันสู่ผู้สู่คนค่ะ ก็คือจั่งว่านั่นล่ะค่ะพี่น้อง ที่เฮามาเล่นโซเชียลนี่ เฮาก็แค่อยากสร้างโลกอีกใบ เพื่อที่จะเอาไว้ระบายนะคะ เอาไว้คลายเครียด เอาไว้แสดงความคิดสร้างสรรค์ หรือเอาไว้ถ่ายทอดผลงานต่างๆ เก็บไว้ค่ะ อย่างน้อยๆ บ่มีผู้เบิ่ง แฟนเฮาก็เบิ่ง <laughs> ครอบครัวเฮาเบิ่งค่ะ ลูกเต้าในอนาคตก็คงต้องเบิ่งแหละเนาะ มันถือว่าเป็นมรดกตกทอดค่ะ อย่างน้อยๆ ค่ะ ลูกหลานอยากศึกษาประวัติศาสตร์ อยากศึกษาชีวิตอิหยังเฮา เขาก็คงจะมาเบิ่งโซเชียลของเฮานี่ล่ะเนาะ บ่ได้หวังเรื่องเงินคำกำแก้วอิหยังมากมายเด้อค่ะ ก็ทันได้ก็ดีจั่งซี้นะ <laughs> เล่นไปเล่นมาก็ผ่านด่านนำเขาอยู่เด้อล่ะพี่น้องนะคะ ผู้ใดยังบ่ผ่านก็สู้ๆ เด้อ เอา บัดทีนี้กลับบ้านก่อนเด้อค่ะ ฮอถอยมารับแล้วค่ะ พู้นนะ ผู้ใดขับฮอถอยหลังเนาะ ปานซาเล้งแท้เนาะ <laughs> กลับบ้านก่อนเด้อค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ